สวัสดีค่ะสวนอุดมพรนะคะ อุดมพรพาเพลินเมื่อนี้พาน้องหนึ่งมาห่อหมักสีดานะคะฝรั่ง เขาก็จะ ห่อก็จะแต่งนะคะ แต่งกิ่งออก ลักษณะนี้เนาะค่ะ อันนี้ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงห่อ มันจะมีความแตกต่างนะคะยืดออกลูกมันลวดมันพับ ถุงนี้มันจะเป็น ปลายถุงมันจะเป็นลวดนะคะ เอาก็จะห่อง่ายแน่นะคะลักษณะห่อ นะคะจับหุ้มเขา หุ้มแล้วก็เอาลวดพับไว้นะคะ โอเคได้ละ ได้ละอยู่ละนะคะ ก็แต่งพร้อมนะคะแต่งกิ่งไปพร้อมนะ ฝรั่งต้นนี้นะคะจะอยู่ที่1 ปี ปี 4 เดือนพี่น้องค่ะนะคะ ฝรั่งส่วนนี้จะอยู่ที่ปี 4 เดือนนะคะจะเป็นปลูกด้วยการกิ่งตอนนะคะ กิ่งตอน ปกตินะคะก็ได้ผลผลิตตั้งแต่5 เดือน 6 เดือนพุ่นละพี่น้องนะคะ ก็ถือว่า เขาก็ห่อตั้งแต่ลูก นี่ขนาดนี้นะคะ ขนาดนี้ห่อแล้วนะคะ ก็เริ่มการดูนะคะเบิงก่อนเขาจะห่อเขาก็เบิงว่า มีเพียมีหยังบอนะคะนี่แต่ส่วนหลายถ้าห่อก็จะตัดจุกแหลมๆนี่ออก นะคะลูกเขาจะออกสวยนะ ฝรั่งสาลี่ทองไร้เมล็ดนะคะในสวนเฮาสวนนี้นะคะ ในสวนเฮาก็จะมีฝรั่งอยู่ที่ หนึ่งนะคะหนึ่งสาลี่ทองไร้เมล็ด ที่ปลูกก่อนนะคะสองหงเป่าสือ หงเป่าสือนะคะเพิ่งจะลงปลูกนะคะเพิ่งจะลงปลูกได้ปลูก100 ต้นแล้วนะคะสำหรับหงเป่าสือเป็นฝรั่งไส้แดง แล้วก็มี เฟินหงมี่นะคะ เฟินหงมี่เนี่ยเมล็ดเยอะนะคะเมล็ดเยอะกว่าหงเป่าสือก็เลยไม่ขยายนะคะ แต่ก็มีนะคะในสวนเราแล้วก็มี หมักซิดาแตงโมนะคะแตงโมนี่แซ่บพี่น้องนะคะแซ่บกะ จะเป็นเม็ดหลายหน่วยจะน้อยกว่า หงเป่าสือ ขยายไหม นะคะรสชาติดีนะคะ หมักซิดาฝรั่งนะคะแต่ละโต นะคะแต่ละโตแต่ละสายพันธุ์นะคะรสชาติเขาจะแตกต่างกันนะคะแตกต่างอยู่นิดนึง นิดนึงนะคะ ก็จะแซ่บเนาะ อย่างหงเป่าสือเนี่ย แซ่บพี่น้องค่ะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการที่เราดูแลเนาะ แล้วก็จะมีเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ในสวนเฮา มีน้ำดอกไม้นะคะ ก็สิเป็นฝรั่งจากไต้หวันนะคะ เพียงแต่คนไทยเฮาเอาเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อนะคะ แต่ว่าชื่อจริงๆ แล้วเพิ่นก็จะบ่ค่อยบอก ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นพาเอิ้นหยังก็เอิ้นตามเพิ่นไปนะคะ สำหรับในสวนเฮาเนาะ น้ำดอกไม้เนี่ยจะเป็นหมากสีดา จะหน่วยน้อยกว่าสาลี่ทองนะคะ หน่วยน้อยกว่า รสชาติหวานๆ เปรี้ยวนิดนะคะ แซ่บนะคะ สำหรับอุดมพรจะมักผลไม้ที่ติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ จะมีความรู้สึกว่ามันแซ่บ มันกลมกล่อมเนาะ แต่สาลี่ทองเนี่ยแซ่บบ่นะคะ บางคนเนาะ สาลี่ทองเนี่ยชอบตรงที่ว่ามันบ่มีเม็ดพี่น้องนะคะ จะกินได้เบิดนะคะ หน่วยหนึ่งถ้าหน่วยใหญ่อีหลีก็จะตกอยู่ที่โลกว่านะคะ ถ้าเฮาเลี้ยงบ่เอาไว้หลายนะคะ ถ้าไว้หน่อยหน่วย หรือกิ่งแบบนี้ก็จะตกอยู่ที่ ลูกหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีด 8 ขีด แล้วแต่กิ่งที่เฮาเอาไว้แบบนี้นะคะ ถ้ากิ่งแบบนี้ค่ะ หน่วยจะบ่ใหญ่นะคะ ก็เฮาก็เอาไว้ เพราะว่าเฮาเอาไว้กิ่งละลูกนะคะ ถ้าไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสกิ่งจะหักได้พี่น้องค่ะ สองลูกแบบนี้นะคะ แต่ก็เอาลองไว้เบิ่งเนาะ นะคะ นี่ไง นี่ หนึ่ง สอง สาม ยังอยู่ สี่ ก็เฮาเฮ็ดไปแหน่จักหน่อย เฮาก็เอาไม้มาค้ำไว้นะคะ คันบ่ค้ำก็กิ่งเธอจะหักนะคะ เอาเป็นว่าการห่อหมากสีดานะคะ ในคลิปนี้เนาะ เอาฝากพี่น้องไว้แค่นี้ซะก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหนึ่ง สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ